วัสดีค่ะ วันนี้จะมา present เกี่ยวกับบ้านที่เลือกนะคะ เป็นบ้านไทยร่วมสมัย 10 ค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ข้างล่างเป็นห้องโถง แล้วก็เป็นที่นั่งกินข้าวห้องครัวค่ะ แล้วก็ข้างหลังเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ ส่วนชั้นบนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นข้างหน้าเนี่ยจะเป็น ห้องนอน 2 ห้อง ข้างหลังก็เป็นห้องนอน 2 ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำ2 ห้องค่ะ ข้างหน้าก็เป็นระเบียงค่ะ เอาไว้ออกมาดูวิว ตอนที่ทำค่ะ เกิดปัญหาก็คือใช้ผนังผิด เป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็ก 0.2 แต่ว่าพ่อมานั่งดูด้วยค่ะ พ่อเลยบอกว่าให้ใช้ผนังก่ออิฐครึ่งแผ่นค่ะ อันนี้เป็นภายในนะคะ ภายในเนี่ยก็จะเห็น นี้เป็นภาพตัดค่ะ ก็จะเห็นเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นข้างล่างค่ะ ก็จะมีโซนครัว มีโซนดูทีวีข้างหน้า แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นโรงจอดรถค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมีบันไดขึ้นไปสำหรับชั้น 2 นะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นห้องครัวค่ะ แล้วก็เป็นห้องน้ำ แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์เอาไว้สำหรับปาร์ตี้ค่ะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น 3 ห้องน้ำค่ะ ที่เคยพูดไว้ ส่วนบ้านข้างนอกนะคะ ก็จะเลือกเป็นบ้านสีขาว ข้างหน้าก็เป็นโรงจอดรถค่ะ ตกแต่งโดยการใช้ ตู้เตียงต่างๆนะคะ มาประกอบเป็นภายในบ้านค่ะ แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการสร้างหลังคาค่ะ เพราะตอนแรกมันดึงขึ้นไม่ได้ค่ะ ก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ค่ะ แต่ว่าก็แก้ไขจนสำเร็จได้ค่ะ ส่วนตอม่อฐานรากแล้วก็เสาคานต่างๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ก็สร้างตามแบบที่ได้มาค่ะ ก็วันนี้ก็ ขอจบการ present บ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ